ช่องของผมนะครับได้นำหนังสือเรียนมาสอนเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ มาเรียนกันต่อหน้าที่ สิบสี่ นะครับผม Smile สี่ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ ทั่วประเทศนะครับนะที่ใช้หนังสือเล่มนี้ หนังสือ Smile นะครับนะตอนนี้คุณครูนำมาสอนให้แล้วนะครับ ทุกชั้นเลยตั้งแต่ป .หนึ่ง ถึงป .หก และทั้งเล่มที่เป็นหนังสือเรียนและเป็นแบบฝึกหัดนะครับ คำสั่งก็บอกว่าให้ write to a pen friend นะครับ write แปลว่าเขียนนะครับ to แปลว่าสู่หรือไปยัง pen friend นะครับ นักเรียนมาทำความเข้าใจคำว่า pen friend นะครับ pen friend นะครับแปลตรงๆแบบศรีธนญชัยนะครับ friend แปลว่าเพื่อนนะครับ pen แปลว่าปากกา เพื่อนปากกาในที่นี้นะครับ สมัยก่อนหมายถึงเพื่อนที่จะต้องเขียนจดหมายไปหานะครับนะ เราเขียนจดหมายไปหาเพื่อนเรียกเพื่อนประเภทนั้นว่า pen friend แต่สมัยนี้เราไม่ได้เขียนจดหมายแล้วนะครับ ก็เปรียบเทียบดังเช่นเขียนอีเมลนะครับ หรือเขียนแชท เขียน M นะครับนะ message นะครับไปหาก็ถือว่า pen friend เหมือนกัน ดังนั้นคุณครูก็เลยแปลว่าให้เขียนนะครับความว่าเขียนในที่ก็คือเขียนข้อความนะครับนะให้เพื่อนที่ติดต่อกันทางโซเชียลต่างๆนะครับนะทางโซเชียลมีเดียนะครับนะคำว่าโซเชียลเนี่ยเป็นภาษาปัจจุบันนะครับ หมายถึงโซเชียลมีเดียนะครับ คุณครูใส่ไม่จบนะ <laughs> ไม่ได้เขียนคำว่ามีเดียไปด้วย เป็นที่เข้าใจนะครับนะ ดังนั้นนะครับผมข้อที่หนึ่งก็บอกว่า read the model uh, the model นะครับ model letters นะครับ ให้อ่านจดหมายที่เป็นแบบนะครับนะ letter ก็คือจดหมายในนี้คือข้อความนะครับนะคำว่าจดหมายเนี่ยนะครับหมายถึงข้อความ message ต่างๆ ที่จะเขียนเนี่ยนะครับโมเดลก็คือแบบให้ดูแบบก่อนนะครับนะ ข้อที่สองให้ find out ให้หาข้อมูลนะครับ about เกี่ยวกับ a friend เกี่ยวกับเพื่อนนะครับนะ ดังนั้นนะครับคุณครูอ่ะโมเดลต้องมาดูโมเดลข้างล่างนี้ก่อนนะครับนะถึงจะไปเขียนนี่คือโมเดลนะครับ write your letter นะครับ จดหมายหรือว่าส่ง message เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ โมเดลเขาเขียนมาว่านะครับ dear May นะครับ May เพื่อนรัก This is my birthday party นะครับ นี่คืองานเลี้ยงวันเกิดนะครับของฉัน This แปลว่านี้นะครับ is แปลว่าคือนะครับ หรือว่าเป็นนะครับ party นะครับ party ทับศัพท์ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่างานเลี้ยงนะครับ birthday วันเกิด my ของฉัน and this is my friend นะครับ และ and แปลว่าและ this แปลว่านี้ is แปลว่าคือนะครับ my friend เพื่อนของฉัน ชื่อว่า Betty นะครับ Betty is ten years old นะครับ Betty นะครับอายุ สิบ ขวบ is ไม่ต้องแปลนะครับ เพราะว่า old เป็นคำคุณศัพท์นะครับนะคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be verb to be ไม่ต้องแปลนะครับ Betty อายุ สิบ ปีนะครับ หรือ สิบ ขวบ She likes science and music หล่อนชอบนะครับ ชอบต้องเติม s ด้วยนะครับนะ เพราะเป็น present simple tense หล่อนชอบวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาดนตรีนะครับ She doesn't like math นะครับ หล่อนไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ ไม่ชอบนะครับนะ ให้เอา verb to do มาช่วยนะครับ verb to do ไม่ต้องแปลนะครับผม ให้จำสั้นๆอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ เทคนิคการสอนของครูพี่นันก็คือว่าในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับนะ ให้นักเรียนดูว่าถ้ามีคำกริยาอยู่นะครับนะ like เป็นคำกริยา มีคำกริยาอยู่ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธให้เอา verb to do มาช่วยท่องสั้นๆ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเป็น she doesn't like math นะครับ อย่าไปเขียนว่า she isn't like นะครับ ถ้า she isn't like นี่คนละความหมายแล้วนะครับ หรือ she hasn't like hasn't like นี่ like ต้องเติม ed เป็นต้นนะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับ เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆ นักเรียนก็จะเข้าใจเองนะครับ ว่าทำไมถ้าเป็น hasn't like ต้องเติม ed โอเคนะครับ he doesn't like math uh, she doesn't like math หล่อนไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ It's difficult for her นะครับ เพราะว่ามันเป็นวิชาที่ยากสำหรับหล่อนนะครับนะ is ก็ไม่ต้องแปลอีกเช่นเคยนะครับ ว่าเป็นนะครับนะ เพราะ difficult เป็นคำคุณศัพท์ I like science นะครับ ฉันชอบวิชาวิทยาศาสตร์ art นะครับ วิชาศิลปะ and และ music วิชาดนตรี Art is easy for me นะครับ วิชาศิลปะนั้นเป็นวิชาที่ง่ายสำหรับฉัน Tell me นะครับ ให้บอกฉันนะครับ Tell me บอกฉันในที่นี้ก็คือให้เขียนอีเมลกลับมายังฉันนั่นเองนะครับ about โดยเขียนเกี่ยวกับนะครับ your friends เกี่ยวกับเพื่อนๆของเธอนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับเพราะว่าเขาชอบวิชาอะไรอย่างไรนะครับ ลงท้ายจดหมายว่า your pen friend จากเพื่อนของเธอที่ติดต่อกันทางโซเชียลมีเดียต่างๆ เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ ชื่อว่าแอนนา นี่คือตัวอย่างนะครับผมแล้วเราก็มาเขียนอีเมลนะครับ ตามตัวอย่างนั้นนั่นก็คือนะครับ ให้เรา find out ให้เราหานะครับ about friend เกี่ยวกับเพื่อน ว่าเพื่อนชื่ออะไรนะครับ ในอีเมลนะครับ เพื่อนชื่อว่ากฤษณานะครับ กฤษณา doesn't like นะครับกฤษณาไม่ชอบอะไรไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์และวิชาวิทยาศาสตร์นะครับนะ and science อ่าตรงนี้มี science เพิ่มมาด้วยก็ต้องลบได้สักตัวนะอ๋อไม่ต้องลบโทษทีครับ วิชาอะไรเป็นวิชาที่ยากนะครับสำหรับกฤษณานั่นก็คือวิชา science นะครับวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาอะไรที่กฤษณาชอบนะครับก็คืออ่าหรือว่าง่ายนะครับสำหรับกฤษณาก็คือวิชาภาษาอังกฤษ กฤษณาอายุเท่าไหร่นะครับอายุสิบขวบนะครับเขียนสิบเฉยๆก็ได้นะครับ like นะครับวิชาอะไรที่กฤษณาชอบก็คือวิชาภาษาอังกฤษและวิชาศิลปะ ดังนั้นเราก็นำมาเขียนเป็นอีเมลได้ดังนี้นะครับก็คือเราเขียนไปหา เพื่อนนะครับที่ชื่อว่าสมพงษ์หรือว่าสมปองก็ได้นะครับนะภาษาไทยนี่อ่านเป็นสมปองก็ได้สมพงษ์ก็ได้นะครับ มิสในที่นี้คือผู้หญิงนะครับนะ สมพงษ์หรือสมปองนะครับนะเป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่า This is my New Year Day นะครับ party party นะครับนี่คือวันงานเลี้ยงขึ้นปีใหม่ของฉันนะครับแปลว่าอย่างนั้น and this is my best friend และนี่นะครับ this วันนี้ is แปลว่าคือ my best friend แปลว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันนะครับ friend แปลว่าเพื่อน best แปลว่าดีที่สุด my ของฉันหรือเพื่อนที่สนิทของฉันก็ได้นะครับ แล้วก็คอมมาใส่ชื่อลงไปเพื่อนคนนั้นชื่อว่ากฤษณานะครับ และบอกรายละเอียดนะครับว่ากฤษณา is ten years old นะครับกฤษณากฤษณาอายุสิบขวบ she like นะครับเติม s นะครับนะเพราะประธานเป็นเอกพจน์ นะครับนะเอกพจน์ยกเว้น I นะครับนะเอกพจน์บุรุษที่สาม he she it กริยาเติม s นะครับ หล่อนชอบวิชาภาษาอังกฤษและวิชาศิลปะ They are easy for they ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคนนะครับหมายถึงวิชา ภาษาอังกฤษและวิชาศิลปะนะครับนะเป็นวิชาที่ง่ายนะครับ are easy for เป็นวิชาที่ง่ายสำหรับหล่อน She นะครับก็คือกฤษณานั้น play violin very well นะครับ play ก็ต้องเติม s เล่น ดนตรีไวโอลิไวโอลินนั้นได้อย่างดีมากๆนะครับเก่งมากๆเห็นไหมครับ well เป็นคำ ขยายกริยานะครับนะไม่ได้เป็นคำคุณศัพท์นะครับเป็นคำขยายกริยาแปลว่าดี ถ้าเป็นคำคุณศัพท์ก็คือคำว่า good นะครับ good กับ well ต่างกันนะครับนะแปลว่าดีเหมือนกันแต่ good เป็นคำคุณศัพท์ well เป็นคำ ขยายกริยาเป็น adverb นะครับ She doesn't like math and science นะครับหล่อนไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์และวิชาวิทยาศาสตร์ They เหมือนเดิมนะครับ They ก็คือวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นั้นยากสำหรับหล่อนนะครับนะ are difficult ส่วนฉันเองนั้น I like พี อี นะครับ ฉันชอบวิชาพละศึกษา วิชาดนตรีนะครับ และก็วิชาคอมพิวเตอร์นะครับ Computer is easy for me นะครับ วิชาคอมพิวเตอร์นั้นง่ายสำหรับฉันนะครับ I like English too ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษด้วยเหมือนกัน too แปลด้วยเหมือนกัน แมงอะไรนะครับแมงวี <laughs> บินว่อน Tell me about your best friend นะครับ แล้วก็ให้เขียนอีเมลหรือเขียน แชทเขียนอะไรเข้ามาตอบฉันด้วยนะครับ เกี่ยวกับเพื่อนของเธอนะครับ about your best friend เกี่ยวกับเพื่อนสนิทของเธอ และลงท้ายอีเมลว่า your friend นะครับ จากเพื่อนของเธอ ชื่อว่าวันเพ็ญนะครับนะ โอเคครับผมนี่คือตัวอย่างอีเมลนะครับ แล้วก็มีคำแปลให้ด้วยนะครับนะจากที่ แปลไปสดๆเมื่อกี้นะครับนะเรียนกับครูอภินันท์ระดับชั้นประถมชั้นมัธยมต้นนะครับ คุณครูก็จะเขียนคำแปลให้ด้วยนะครับนะ และแล้วหน้าที่ สิบสี่ ก็จบนะครับ และก็หน้าที่ สิบห้า คุณครูก็สอนไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ดังนั้นวันนี้นะครับผม ขอขอบคุณนะครับนะหลวงพี่นะครับนะพระมหาทศพร นะครับถ้าที่เข้ามากดไลค์ให้กับ โยมนะครับนะ วันนี้คุณครูก็เตรียมเอกสารไว้แค่นี้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมเปิดมาเจอนะครับนะไม่ได้ชมสดแต่เปิดมาเจอภายหลังนะครับนะใน Facebook ส่วนตัววันนี้ที่กระผมนำมาไลฟ์สดนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ บอกต่อให้กับลูกๆหลานๆของท่านเข้ามาเรียนได้นะครับผม ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับนะกระผมจะเผยแพร่ทุกๆแพลตฟอร์มเลยตอนนี้นะครับนะ โอเคครับ วันนี้เตรียมเอกสารไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดังนั้นก็ขอจบ การไลฟ์สดหรือการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.